ข้อความในย่อหน้าของคุณ
ครับ วันนี้นะครับ สถานพินิจจังหวัดชุมพร มีสื่อประชาสัมพันธ์ กับเกี่ยวกับโครงการประชาสัมพันธ์ งานคดีครอบครัว นะครับ ซึ่งเป็น บทบาทหนึ่งของสถานพินิจนะครับ สื่อประชาสัมพันธ์นี้ก็คือเหมือนเป็นการ ทำความเข้าใจแล้วก็ให้ความรู้ กับพี่น้องประชาชนนะครับ ชาวบ้าน รวมทั้งพื้นที่ในชุมชนเป้าหมายนะครับ สำหรับบทบาทของสถานพินิจจังหวัดชุมพร สถานพินิจจังหวัดชุมพร อยู่ภายใต้ สังกัดของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะครับ วิสัยทัศน์ของสถานพินิจจังหวัดชุมพร เป็นองค์กรที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดี แก่เด็กและเยาวชน ด้านพฤตินิสัยนะครับ การศึกษาและอาชีพ ภายใต้กระบวนการยุติธรรม สำหรับ การประชาสัมพันธ์ ในครั้งนี้ก็จะเป็นการ ทำความเข้าใจนะครับ ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน ที่มาประชุมกันในวันนี้ในเรื่องของการฟ้องร้องคดีครอบครัวนะครับ คดีครอบครัวก็คือคดีแพ่งที่ฟ้องหรือร้องขอต่อศาล หรือกระทำการใดๆในทางศาลนะครับ ที่เกี่ยวกับผู้เยาว์หรือครอบครัว ซึ่งจะต้องบังคับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หรือกฎหมายอื่น นะครับ ที่เกี่ยวกับครอบครัว นะครับ สำหรับคดีครอบครัวก็จะมีใน คำนิยามอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ สำคัญก็คือคำว่าผู้เยาว์นะครับ ผู้เยาว์ก็คือบุคคลที่มีอายุยังไม่ครบ 20 ปีบริบูรณ์ และไม่ได้บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรสนะครับ ทำไมถึงว่าจะต้องพูดถึงคำนิยามของผู้เยาว์ นะครับ เพราะว่า ผู้เยาว์เนี่ยก็จะเข้ามามีส่วน ที่เกี่ยวโยงไปถึงบทบาทของสถานพินิจนะครับ เพราะว่าสถานพินิจก็จะดูแลในเรื่องของ คดีที่ผู้เยาว์เข้าไปมีส่วนได้เสีย ในคดีครอบครัวนะครับ มีส่วนได้เสียก็คือมีส่วนที่กระทบสิทธิ์ของผู้เยาว์นะครับ ในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับคดีที่ขึ้นสู่ศาล หากเป็นประเด็นข้อพิพาทที่เกี่ยวกับครอบครัว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้เยาว์ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ทางสถานพินิจจะต้องให้ความ ดูแลนะครับ ตามกฎหมายในการปกป้องสิทธิ์ไม่ให้ถูกกระทบสิทธิ์ คดีครอบครัวนะครับก็มีอยู่2ประเภทนะครับถ้าแบ่งแบบกว้างๆนะครับก็คือ1คดีครอบครัวฝ่ายเดียว คดีครอบครัวฝ่ายเดียวก็คือคดีที่ ยื่นคำร้องหรือคำขอ ฝ่ายเดียวต่อศาล นะครับ ก็จะตั้งต้นเรื่องเป็นคำฟ้องเป็นคำร้องหรือคำขอนะครับเป็นฝ่ายเดียวนะครับยกตัวอย่างคดีคำร้องหรือคำขอฝ่ายเดียวก็จะเป็น ในเรื่องที่เห็นกันเยอะๆนะครับก็คือในเรื่องของการยื่นคำขอจดทะเบียนรับรองบุตร นะครับการยื่นคำร้องขอรับบุตรบุญธรรมนะครับ การร้องขอตั้งผู้ปกครองหรือการร้องขอทำ นิติกรรมแทนผู้เยาว์อันนี้เดี๋ยวผมจะมาขยายความให้อีกให้ทราบใน EP ต่อไปนะครับ สำหรับ คดีที่มี คู่กรณีอันนี้ก็คือคดีที่มี สองฝ่ายนะครับคดีสองฝ่ายครับคดีสองฝ่ายก็คือคดีที่มีข้อขัดแย้งนะครับเกิดขึ้นนะครับ มีข้อขัดแย้งก็จะต้องมีโจทก์มีจำเลยโจทก์ก็คือผู้ฟ้องนะครับคดีประเภทนี้ก็จะตั้งต้นเป็นคำฟ้องขึ้นสู่ศาล ยกตัวอย่างคดีคำร้องคดีสองฝ่ายนะครับก็คือคดี ฟ้องเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรฟ้องหย่า หรือขอเป็นผู้ใช้อำนาจ ปกครองผู้เยาว์ฝ่ายเดียวนะครับฟ้องเพิกถอนการสมรส ฟ้องเรียกบุตรคืนนะครับเป็นต้นนะครับ ประเภทของ คดีครอบครัวก็จะมีอยู่2ประเภทหลักๆ